โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ผมผมเซฟ อีโว ในการ อี โว เอ ซี อีกแล้วนะผมก็วันนี้อยู่กับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ Double R นะผมก็เป็นเฮ้ย ไม่ใช่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ เออไอ้เหี้ยกูอ่านผิด <laughs> ช่วงนี้หลันๆหน่อยนะผมโอเคผมก็อยู่กับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะผมสีไตรคัลเลอร์นะผมคือในตระกูลเอในตระกูล Honda เนี่ย จะเห็นนะในช่องผมอะคือไม่เคยมีตระกูล Honda มาก่อนเลยแต่คลิปนี้คือเราก็มาแปลกหน่อยก็คือผมเอา Honda มาละแต่คราวนี้ ไม่ได้เอาตัวพันมาหรือเอาตัว ตัวแบบคันร้อยห้าสิบมาแต่เอาตัวกลางมานะคือหกร้อย หกร้อยอ่ะคาร์หกร้อยขึ้นไปอ่ะนะผมอืม ก็ตัวนี้เป็นหกห้าศูนย์ เอฟ นะผมอืมไม่ใช่หกห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะเมื่อกี้อ่านผิดนะผมอืม โอเคผมไม่ใช่อ่านผิดหรอกแต่พูดผิดเออ อ่ะ มอดตัวนี้นะผมก็เป็นสีไตรคัลเลอร์อย่างที่ผมบอกไปนะเมื่อกี้นี้นะผมอืม ก็มอดตัวนี้คือผมไปเอามอดเข้ามาแหละนะผมอืมก็ขอขอบคุณเจ้าของมอดด้วยนะผมอืมที่ให้ผมเอามารีวิวนะ โอเคผมก็เดี๋ยวเรามาดูของแต่งคร่าวๆกันก่อนเลยก่อนที่เราจะไปสอนลงมอดนะของแต่งคร่าวๆนะผมก็เอ่อข้างหน้ามันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะคือผมไม่รู้ด้วยว่าข้างหน้ามันมีอะไรบ้างนะผม ปั๊มนี่ก็ยังน่าจะเป็นปั๊มเดิมแหละนะผมอืม ล้อล้ออันนี้ไม่ผมไม่รู้เลยดินะ แต่ท่อเนี่ยท่อเป็น DAIVO นะผมอืม ส่วนอ่าคอท่อคอท่อนี่สวยมากนะผมคอท่อนี่เป็นท่อท่อไทเทเนียมสีฟ้านะผมสีฟ้าออกม่วงๆนะคือมันสวยจริงๆแหละนะผม แต่มีอย่างหนึ่งที่ว่าผมติดหนิดแต่หนิใจนิดนึงตรงเอ่อ คอท่อตรงนี้นี่นี่นี่สีฟ้าเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย คืออันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ว่ามันหลากสีมากเลยบาง บางครั้งมันก็เป็นสีเขียวนะไอ้ตรงสีฟ้าตรงเนี้ยมันบางครั้งมันก็เป็นสีเขียวนะ บางครั้งก็เป็นสีเทาแต่รอบนี้มาแปลกเป็นสี สีอะไรอะสีฟ้าน้ำทะเลที่เขาเรียกกันปะใช่ปะ อันนี้มันมาแปลกคือผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออ่าอะไรนะตอนแรกก็นึกว่างู ไอ้ <laughs> เหี้ย ซี วี อาร์ มีงูด้วยเหรอเออตอนแรกคือมันเป็นสีเขียวไงผมก็เลยเอ๊ะมันคืออะไรวะก็ยังงงๆอยู่นะผม แต่อันนี้ผมรู้แล้วมันคืออะไรมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น ท่อส่งน้ำมันไม่ใช่อ่ะมันมันคงไม่ใช่มันคงไม่ใหญ่ขนาดนี้มันคงไม่ใส่สองท่อเนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรตรงสีฟ้ามันเป็นคล้ายๆกับ ท่ออะไรบางอย่างนะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะผมชิวนะผมเป็นชิวกระจกใสนะผม มอดตัวนี้ผมไม่ได้ลงท่าขับมานะผมเพราะฉะนั้นมันก็จะดูเก่งๆหน่อย อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่รู้ว่า หกห้าศูนย์ เอฟ แบบตัวจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมเห็น ผมเคยเห็นอยู่นะ หกห้าศูนย์ เอฟ เห็นนะ เห็นบ่อยด้วย แต่ว่าผมไม่ได้สังเกต รูปลักษณ์ รูปลักษณะมันสักเท่าไหร่นะผม อ่า มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นนกแก้ว อันนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ทรงมันก็เหมือนนกแก้วนะผม เขา มันจะมีอยู่สามตัวหลักๆที่เขาเรียกกันนะ ก็จะมีกระต่าย นกแก้ว แล้วตัวใหม่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอินทรีป่ะ อินทรีป่ะ ผมไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไรกันอ่ะ แต่ถ้าถ้าเราไม่ได้เรียกตามรหัสมันอ่ะ ก็คือเขาจะเรียกนกแก้วมั่ง กระต่ายมั่ง อินทรีมั่ง อะไรพวกนี้แหละนะผม อันเนี้ยมันดูเหมือนนกแก้ว ก็คือนกแก้วเนี่ย ผมก็จำได้แค่ตัวพัน ตัวพันเนี่ยนกไอ้นกแก้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ ยังไงอธิบายไม่ถูกอ่ะ คือภาพมันก็ไม่ได้เอาขึ้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพยายามหาภาพมาให้ดูแล้วกันนะผม ก็อันนี้มันเป็นนกแก้วแหละนะผม อืม ถ้าผมพูดผิดหรือพูดให้ข้อมูลอะไรผิดไปเนี่ย ผมขออภัยในที่นี้นะผม ค่ามันผิดตรงไหนก็ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผม แบ่งปันข้อมูลกันนะ โอเคผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod กันเลยนะผม โอเคครับไปดูกันเลยครับโอเคนะผมก็สำหรับวิธีการลง mod นะผมก็ลงกันเหมือนเดิมเลย รอบนี้มี ที เอ็กซ์ ดี นะผมอืมก็กดเข้าไปที่ เอฟ แซด เอ ฮะ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์โหลดของเรานะผม ใครโหลดไว้ที่ดาวน์โหลดก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนะผม ใครโหลดไปที่เมกาก็อยู่ที่เมกานะผม ของผมโหลดไว้ที่เมกานะผมก็กดเข้าที่เมกาฮะ แล้วเข้าที่เมกาดาวน์โหลดฮะ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ หกห้าศูนย์ เอฟ สวยๆนะผม อันนี้คือคือชื่อไฟล์ของเรานะ แล้วกดไปฮะ จะกดวิวหรือกดแตกไฟล์ก็ได้นะผม ผมกดแตกไฟล์ไปแล้วนะผม ก็กด ถ้ากดแตกไฟล์เนี่ยกดอันที่สองนะผม กดวิวก็คืออันแรกนะผม ที่มันเป็นรูปตาแหละนะผม อืม ก็ออก <coughs> ก็ออกมานะผม เจ็บคอนิดนึง ก็ผมก็แตกไฟล์มาแล้วนะ คือช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยกดวิวแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเริ่มลำบากแล้วนะผม อืม ก็กดเข้าไปที่ไฟล์ หกสิบ เอฟ นะผม แล้วก็จะเจอกับไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี กับ อ่า เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะผม ก็ทำการย้าย ที เอ็กซ์ ดี นะผม เข้าที่ตัว Android นะผม กดค้างนะผม แล้วทำการกดตัดหรือคัดลอกก็ได้นะผม แต่ผมกดคัดลอกแล้วกันนะผม แล้วทำการกดจุดสองจุดตรงทั้งบนไฟล์ไฟล์สุดนะผม อืม กดไปฮะ กดอีกนะผม กดออกมา แล้วเข้าที่ อ่า Android นะผม เข้าที่ Data เลื่อนหาไฟล์ เอ่อ com Rockstar Game นะผม เข้าที่ไฟล์ฮะ เข้าที่ ที อี เอ็กซ์ ดี บี นะผม กดวางไปเลย แต่นี่ผมวางไปแล้วผมจะไม่วางอีกนะผม วางคือตัวเขียวด้านล่างนี้ผม มุมขวานะ มุมขวานะ ตัวเขียวนะ โอเคผมก็วางเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะผม แล้วก็ออกมา ถ้าใครแตกไฟล์แล้วเนี่ย ก็คือจะได้ไฟล์ตัวเมื่อกี้มา จะแถม อ่า ตัว ที เอ็กซ์ ดี กับ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย มาใช่ไหม แต่ถ้าใครกดวิวนะผม ก็คือให้ทุกคนนะผมย้ายออกมา แล้วไปไว้ที่ไฟล์ไหนไฟล์หนึ่งก็ได้นะผม โอเค ก็ทำการลง ที เอ็กซ์ ดี เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราออกมาจากแอปได้เลยนะผม แล้วก็เข้าที่ จี ที เอ ไอ เอ็ม จี ทู นะผม แล้วก็กด Open นะ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ของ Rockstar Game นะผม เอ้ยไม่ใช่ไฟล์ของ Rockstar Game Android เข้าที่เข้าที่ Android อันนี้ผมพูดผิดนะผม ช่วงนี้ผมอาจจะหลอนๆหน่อยนะผม เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปนานนะผม แล้วเข้าที่อ่า Data นะผม แล้วก็เลื่อนหาไฟล์อ่า com Rockstar Game นะผม เข้าที่ไฟล์ฮะ เข้าที่ texdb นะผม กดเข้าที่ไฟล์ gta สาม img นะ กดเซตไปฮะ อ่านี่มันซ้ำก็ออกมาก่อน โอเคผมก็ อ่าพิมพ์ชื่อรถของเราไปนะผมของผมเป็น เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะ ใครเปลี่ยนเป็น เอฟ ซี อาร์ หรือ บี เอฟ หรือ พี ซี เจ ก็ได้นะผม เปลี่ยนชื่อได้นะ อืม โอเคผมก็ พิมพ์ไป เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะผมก็กดค้างฮะ กดอันที่สองนะผม ออกมาครับผม ไปที่ไฟล์ของเรานะผม ของผมอยู่ที่เอ่อ Mega Download นะผม ก็กดเข้าที่ Mega นะผม เข้าที่ Mega Download นะ แล้วเข้าที่เอ่อไฟล์ G ไฟล์ไอ้นี่ หกห้าศูนย์ เอฟ นะผม แล้วจะเจอไฟล์ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะผม ก็กดเซฟไป ใครเอาไฟล์ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย ไว้ตรงไหนเนี่ย ก็คือกดเข้าที่ตรงนั้นเลยนะผม จำไว้ว่าเราย้ายไปตรงไหนนะ ใครที่แตกไฟล์แบบผมก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะผม อืม โอเคผมก็ถ้าเราลงเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูเกมกันก่อนเลยนะผม ก็อันนี้เดี๋ยวผมลองมาโหลดไปก่อนแล้วกันนะผม อืม โอเคผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ว่าผมเข้าเกมเลยแล้วกัน โอเคครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคนะผมก็ถ้าเราลง mod เสร็จแล้วนะเราก็จะได้เอ่อ mod ซี บี อาร์ นกแก้วตัวนี้มานะผม อืม อ่า mod ตัวนี้ก็คือเอ่อมันอาจจะมีแบบพวกบั๊กอะไรพวกนี้หน่อยนะ ก็คือ เวลาเล่นเซิร์ฟเวลาเล่นเซิร์ฟออนไลน์เนี่ยคือ มันจะหลุดเยอะบ่อยนะผม คืออันนี้จากที่ว่าผมไม่เคยหลุดในเซิร์ฟ FiveM มาก่อนเลยนะ อันนี้หลุดเยอะเยอะมากนะผม ก็คือ เวลาเจอพวก รถที่ผมลง mod ไปเยอะๆหรือว่าสิบสิบกว่าคันเงี้ย คือมันจะหลุดบ่อยนะผม ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะ เป็นถ้าเป็นเซิร์ฟแบบว่าพวกที่ว่าหลุดบ่อยๆอ่ะ เซิร์ฟ killer อย่างเงี้ย เซิร์ฟแฮงก้าอย่างเงี้ย ก็คือ น่าจะไม่รอดนะผม ถ้าลงตัวนี้ไปนะผม น่าจะว่าหลุดไปเลย หลุดไปเลยนะผม อืม ก็แนะนำนะผม ใครที่อยากแบบว่าลง mod ตัวนี้จริงๆอ่ะ หาเซิร์ฟที่มันดีๆนะผมแล้วเอาไปเล่นนะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟที่มันหลุดบ่อยๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะผม อืม โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มีแค่นี้นะผมก็เดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปหน้าเป็น อาร์ หก นะผม อืม รอดูกันได้เลยสำหรับสาย อาร์ หก สีขาวนะผม อืม คนที่ขอมาก็รอกันก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผม เพราะว่าผมเอา mod ไปทำนะผม คือผมไม่ได้ไปหามันนะ แต่ตัวเนี้ยผมเอาไปทำเลยนะผม อืม โอเคผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย